ครั้งก็เหาะอันเครื่องเพิ่นก็บินว่อนไปเฮาก็แนมเบิ่งเนาะเมื่อวานนี้ยายแมวปลูกหอม ยายแมวก็นั่งเบิ่งแต่เครื่องไปก็ภาวนาให้อันอัน อยู่ดีมีแฮงอยู่รอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ อันแต่พวกพี่น้องอยู่ตะเข็บชายแดนขอส่งกำลังใจซอยกันเด้อค่ะเด้ออันทุกคนไทยทั่วทั่วทั่วประเทศนะเนาะแม่นสิไปอยู่ต่างชาติต่างแผ่นดินก็เพิ่นก็ส่งกำลังใจมาซอยอันให้เป็นกำลังใจให้กันให้ทหารให้ลูกลูกทหารให้พ่อพ่อแม่แม่ของทหารที่ อันลูกเต้าไปอยู่ชายแดนไป เฮ็ดเพื่อผืนแผ่นดินไทยเฮาน่ะนะอ่ะเฮาก็ขอส่งกำลังใจให้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่รอดปลอดภัยว่าซั่นต่อไปเนาะไอ้แมวก็ นั่งภาวนาให้อยู่หมู่บ้านนี่ก็คิดว่าอยู่อธิษฐานจิตให้อยู่ว่าให้รอดปลอดภัยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ทะลุลุล่วงไปด้วยดีเด้อ อ่าเฮาก็อยากเห็น อันบ้านเมือง อยู่ซุ่มกินเย็นคือเก่าคือหลังเนาะค่ะเนาะ ก็คาดว่าคงจะบ่นาน คงจะบ่นานอ่าเพิ่นประกาศให้มา ว่าจังซั่นเนาะเพิ่นประกาศให้ฟังว่าจังซั่นเนาะ อ่าผู้นำชุมชนหรือว่าผู้นำหมู่บ้านหรือว่าหน่วยอัน ดูแลความปลอดภัยเพิ่นก็ บอกมาว่า ให้ดูแลคนแปลกหน้าอิหยังซี้เพิ่นก็ให้ดูซอยกันดูแลซอยกัน แล้วก็ซอยเป็นหูเป็นตาซอยกันจั่งซั้นพวกพี่น้องอยู่ทางไกลก็ส่งกำลังใจให้กันก็ขอบคุณหลายๆที่ส่งกำลังใจให้กับชาวบุรีรัมย์ชาวสุรินทร์ชาวศรีสะเกษชาวอุบลชาวจันทบุรีชาวจังหวัดตากเนาะจ้ะเนาะอ่าขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เป็นกำลังใจให้กันและกันเขาบอกว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกันเมียนอีหลีค่ะคนไทยบ่ทิ้งกันถึงยาม ยากเราสู้ด้วยกันถึงยามลำบากเราลำบากด้วยกันถึงยามมัน รบเรารบด้วยกันเพิ่นว่านะ เพิ่นว่าถึงยามรบเราก็รบด้วยกัน แม่นสิบ่ได้ไปรบอยู่นำเพิ่นแต่เฮาก็อยู่แนวหลังเฮาก็ส่งอ่าเสบียงอาหารส่งอิหยังสนับสนุนไปให้กำลังใจผู้อยู่แนวหน้าผู้อยู่แนวหน้าก็มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะอันนี้ยายแมวก็บ่ได้มาเว้าเรื่องอิหยังมากมายดอกค่ะเว้าให้ฟังคือว่า ขณะนี้มันเป็นจั่งซี้แต่ก่อนน่ะบ่ได้เป็นจั่งซี้อ่าครั้งหลายหลายสิบปีมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังมามีอีกนี่ล่ะเนาะอ่าคือเขาถึงบอกว่า ทหารมีไว้ อ่าทหารมีไว้เพื่อจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะอ่า ทหารเพลงชาติเพิ่นบอกอยู่เนาะ ไทยนี่รักสงบ เพิ่นว่านะแม่นถึงรบบ่ขาดกะ เอกราชบ่ให้ไผข่มขี่ว่าซั่นเพิ่นว่านะก็บ่ให้ไผข่มขี่ล่ะเพิ่นจั่งได้เฮ็ดเอาสร้างเอาอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังพากันต่อสู้เอาอยู่เดี๋ยวนี้คือว่า อยากให้ ได้มาเป็นของเจ้าของคืนอยากให้ได้มาเป็นของพื้นแผ่นดินไทยคืนคือเก่าส่วนของเฮาเฮาก็อยากได้มาจั่งซี้นะเพิ่นก็เลย อันเนาะยายแมวก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็เขามาขอบคุณพี่น้องเขามาขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาให้กำลังแรงใจ อันยายแมวพร้อมให้กำลังแรงใจคนอ่าที่อยู่ประสบอันภัย อันสงครามเอิ้นง่ายๆเออหรือว่า ภัยยายแมวนี่อยู่อำเภอลำปลายมาศอ่าแต่ว่าก็ยังได้ยินได้ยินก็ยังมีหวาดผวาคือกันเด้พี่น้องเพราะว่าเขาบอกว่าของเขาน่ะไกลได้เท่านั้นเท่านี้กิโลจั่งซี้น่ะเฮาก็ยังมีหวาดผวาแต่ว่าบ้านเฮาอยู่นี่เด้พี่น้องแม่นสิจั่งใดก็บ้านเฮาอยู่นี่เฮาหนีบ่ม่มนะเฮาหนีบ่ม่มเฮาก็ต้องอยู่เฮาต้องอยู่แม่นสมมุติว่าจั่งใดจั่งหนึ่งเฮาก็ต้องหาที่อยู่ที่เซาในในบ้านเจ้าของนี่ล่ะในหมู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะเนาะอ่าจั่งซั้นผู้อยู่ชายแดนเพิ่นก็ อันมีศูนย์พึ่งพิงเพิ่นก็มาหาอยู่พึ่งพิงเฮาก็ยินดีต้อนรับเพิ่น อ่าเพื่อความ อ่าปฏิสัมพันธ์เพื่อความ ดูแลซึ่งกันและกันน่ะนะเวลาเพิ่นเวลาโตเวลาเดือดร้อนเฮาก็ดูแลกัน อืมนะพี่น้องนะเอาเป็ดซี่แหละ สิเว้าสู่ฟังจั่งซี้ล่ะเนาะอ่าเป็นนั้นว่ายายแมวก็เฮ็ดเวียกไปนำแกะหอมตัวพี่น้องนี่แกะหอมหลายหลายหอมสิเอาไปปลูกนี่ยายแมวแกะหอมไปปลูกยายแมวก็เลยมานั่งเว้าคิดเห็นเพิ่นพร้อมเนี้ยเมืองพร้อมท้องฟ้าเนี้ยขึ้นไป ทางตะวันออกเฉียงไปจังสี่น้อยนึงเนี่ย เสียงดังมาเริ่มเบิ่มบั่มมาเริ่มเบิ่มบั่มอยู่ซาดนี่ล่ะ เมิดมือยางคำเมื่อวานนี่สงบตอนประมาณ ใกล้สิจักทุ่มมีมีหายไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เสียงดังต่ออีก อ่าเฮาปลูกผักอยู่ทุ่งนานี่ ได้ยิน จนว่าโอ้ยส่งกำลังใจให้เด้อสนุก ส่งกำลังใจเด้อคุณแมงเนี่ยอัน พริกแมงซื่อๆกับต้นกิ่งคูลูคูลู <laughs> หัวตะตอเว้ยเอ้าอันพริกแมงตักเต้าออกพี่น้องคะพริกแมงตักเต้าออกคันสั้นมันบ่ได้ไว้เด้ต้องเฮ็ดจังซี่ค่อยจังสิได้ไว้ เนาะพี่น้องเนาะแมงตักเต้าก็แมงตักเต้าอ่อนหลาย พี่น้องแมงตักเต้าอ่อนหลายนี่ต้อง อืมเอาไว้ให้หลานพี่น้องค่ะได้อยู่แต่ว่าสิเอาไว้ให้หลาน เอาไว้ให้หลานจากอันทางไกลค่ะ ลูกหลานมาจากทางไกลจากอันบึงกาฬจาก ทางพุ่นละพี่น้องสิมาลูกหลานสิมาปีใหม่ ยายแมวก็เลยซุมื้อก็บ่ได้ดอก อันมีมือนี่ละได้เนี่ยพ่อบ้าน เราไปเอามาจากไสบุได้เนี่ย ก็เลยสิเอาไว้ให้หลาน อืม บ้านนั้นพี่น้องมีแมงกินกันบ่ คันบ่มีก็สิแบ่งปันพี่น้องอยู่ดอกเด้อ พี่น้องจ๋า สิแบ่งปันกินได้อยู่ขัวแล้วก็แบ่งกันเนาะขัวแล้วก็แกะกันกินตัว อ่าแกะกันกิน พอได้ แล้วเวลากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บแซ่บเด้พี่น้องเอ้ากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บแซ่บยายแมวก็ มักๆแนวบ้านเขาบ่มีเนาะ ก็เลย เก็บให้พี่ให้น้องเบิ่งเว้าเรื่องบึงกาฬทางบึงกาฬก็ ใครแน่ดอกเพิ่นอยู่ทางพุ่นเพิ่นไกล เพิ่นสงบ อ่าเพิ่นก็ทำมาหากินได้แบบธรรมดาแบบปกติเนาะพี่น้องแบบปกติเนาะบัดนี้อันยายนี่ อยู่บุรีรัมย์พี่น้องอยู่บุรีรัมย์เสียงมันก็ดังแน่เนาะพี่น้องเนาะเสียงดังกะหึมกะหำกะสร้างเถาะเสียงดังทั้งนี้ทั้งนั้นกะ เสียงจะดังแต่เฮากับคนบุรีรัมย์เฮาสิหนีไปไสแหละพี่น้องอืมเฮาก็อยู่บ้านเฮาคือเก่านั่นล่ะ เฮาก็หลบก็หลีกแน่เสียงดังสิเฮาก็เข้าไปอยู่ที่บ่ให้มันดังปานใด อ่าลำไปมาดกับไอ้ที่เพิ่นนั่นมี นั่นกันค้าอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่ไกลกันเด้พี่น้องเจ็ดสิบกว่ากิโลแปดเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเท่านี้ล่ะ อ่าก็บ่บ่ถึงขนาดว่าแต่ว่ามุมที่จ่อเข้ามานั่นบ่ถึงเด้ มุมที่จ่อเข้ามานั่นลางานมาก่อนกำหนดก็บ่อึดบ่อยากเด้พี่น้องเพราะว่าอัน เมืองบุรีรัมย์กำลังอัน มา ของประเทศคือกันล่ะค่ะแต่ก่อนน่ะเป็นเมืองน้อยๆแต่ปัจจุบันนี่เป็นเมืองใหญ่แล้วเมืองใหญ่เมืองหนึ่งคือกันเนาะอ่าผู้ใดก็อยากมาอยู่บุรีรัมย์แล้วเด้เดี๋ยวนี้แต่กี้แต่ก่อนบ่มีคนรู้จักบุรีรัมย์ดอกพี่น้องค่ะทุกมื้อนี้ ผู้ใดก็อยากเห็นบุรีรัมย์ผู้ใดก็อยากมาอยู่บุรีรัมย์ผู้ใดก็อยากมาเที่ยวบุรีรัมย์แน่อยู่เด้บ่ได้เข้าข้างเจ้าของเด้นี่ คือเป็นเมืองที่ว่า อ่าพื้นแผ่นดินสูง อ่าพื้นที่พื้นที่นี่จะสูงสูงกว่าไอ้ น้ำทะเลน่ะนะความหมายน่ะสูงกว่าน้ำทะเล ที่นี่เฮาก็ อยู่แบบสำบายใจโดยที่ว่าบ่ได้กังวลว่า อ่าอยู่ใกล้ทะเลเฮาอยากเที่ยวทะเลเฮาก็ไปเที่ยวพู้นทางเมืองชลเมืองระยองเมืองอันอิหยังแม่นบ่ค่ะไปทั้งจังหวัดต่างๆที่โซนอันทะเลอันดามันพู้นเนาะเวลาเฮาอยากเที่ยวนะแต่ว่าถ้าเฮาบ่อยากเที่ยวเฮาอยู่บ้านเฮาก็ทำมาหากินไป บัดนี้ ก็เป็นตาอยู่ แผ่นดินสูงน้ำก็ดี น้ำก็มีแต่ก่อนน่ะกันดารจนว่าเขาเอิ้นบุรีรัมย์ตำน้ำกินล่ะพี่น้องแต่ก่อนเนาะ ความลำบากนี่ตกอยู่กับบุรีรัมย์หมดแต่กี้แต่ก่อน อันกันดาร จะเป็นจังหวัดที่กันดารกว่าหมู่ ในส่วน ผืนแผ่นดินไทยนี่ของบุรีรัมย์ก็ติดอันดับที่กันดารที่ยากจน มากเลยแต่ก่อนน่ะ เห็นนั่นเขาไปเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่ก็เฮาก็ไปหารับจ้างทางอื่นไปทำมาหากินทางอื่น พู้นแหล้วแต่กี้แต่ก่อนบัดซุมื้อนี้บ่ได้ไปทางอื่นก็อยู่ได้พี่น้องอยู่บ้านเจ้าของก็อยู่ได้อ่าอยากปลูกหยังก็ปลูกได้เพราะว่าน้ำ แหล่งน้ำมันมีแล้วเนาะพี่น้องเนาะแหล่งน้ำแหล่งทามีให้เฮาเฮาทำมาหากินได้สะดวก อ่าที่นี่ก็พอได้ใช้ได้กินได้ทานไปพอได้ใช้ได้สอยไปพ่อแม่ก็อยู่บ้านอยู่ช่องเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เมืองบุรีรัมย์น่ะค่ะ บาดนี้มาตกมาปีนี้ พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เริ่มเดือนนี้หยังมาสามเดือนที่แล้ว เริ่มเดือดร้อนมาเนาะ เดือดร้อนก็เดือดร้อนแต่วังเดือดร้อนดอก อันวังบ่เดือดร้อนก็มีส่วนบุรีรัมย์ก็ได้มีมีหลายๆที่มีหลายๆอำเภอที่อยู่ไกลเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับพวกอำเภอที่อยู่ไกลก็มีผลกระทบ อ่าหรือว่าอำเภอตะเข็บชายแดนก็มีผลกระทบ อ่าก็ต้องโยกย้ายกัน อันอันพิงอิหยังก่อนชั่ววางชั่วคราวนะระยะนี้นะพี่น้องคะเฮาก็ยินดีต้อนรับกันเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดเดือดร้อนไปเดือดร้อนมาเฮาก็ยินดีต้อนรับ เพิ่น เพราะว่าอั่น <laughs>